Nissan นะคะผู้ผลิตรถยนต์ชั้นแนวหน้าจากญี่ปุ่น จะทุ่มงบในการพัฒนาเทคโนโลยีรถพลังงานไฟฟ้า และแบตเตอรี่พลังงานไฟฟ้าใหม่ เป็นมูลค่ามหาศาลถึง สอง ล้านล้านเยนค่ะ หรือว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า แสนล้านบาท ในอีก ห้า ปีนับจากนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผน Ambition สองพันสามสิบ ของ Nissan เลยนะคะ ที่จะตั้งเป้าเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้าใหม่จำนวน สิบห้า รุ่น และต้องการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้ได้ถึงครึ่งหนึ่งของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดด้วย ความพยายามของ Nissan ในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะรองรับตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่กำลังปรับตัวเพิ่มส่วนแบ่งตลาดมากขึ้น โดยภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยนะคะ จะมีส่วนแบ่งตลาดในยุโรปเนี่ยถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งตลาดในญี่ปุ่นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สหรัฐกับจีนนะคะที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถยนต์สันดาปแบบเดิมจะถูกลดทอนบทบาทลงไปเรื่อยๆ
การที่ผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะ ก็คือทุกคนก็ทำกันได้แหละ
ค่ะ
ก็มีแบตเตอรี่ไง มีมอเตอร์ไง แต่ว่าสิ่งที่เขาแข่งกันคืออะไรครับ คือเรื่องของอัลกอริทึมนะครับ เรื่องของการชาร์จเร็วนะครับ เรื่องของระยะทางการวิ่งต่อครั้งเนี่ยนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันอยู่ที่นี่ครับโปรแกรมเมอร์ฮะ รถต่อไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับเราซื้อคอมพิวเตอร์ที่มันติดล้อ ถ้าใน Tesla ก็จะเป็นเรื่องของ Autonomous Driving ก็คือการที่ระบบการช่วยขับทั้ง Nissan เองเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ที่เหมือนกับคล้ายๆ Toyota มี Lexus ใช่ไหมครับ ของ Nissan ก็จะมีแบรนด์อีกอันหนึ่งที่ขายในอเมริกาชื่อว่า Infiniti ครับ ซึ่งเข้ามาช่วยในการที่จะช่วยขับเนี่ยก็คือการที่เราเขาจะติดเขาเรียกว่า LiDAR เนี่ย Mercedes-Benz ก็มีแล้วนะ LiDAR นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ทำแล้ว Volvo ก็ทำแล้ว ตอนนี้ก็ค่ายญี่ปุ่นก็ขยับครับเข้ามาในเรื่องของเทคโนโลยีการขับขี่ที่เป็นการช่วยในการขับนะ ข้อดีของรถไฟฟ้าคือว่าข้อมูลใหม่ๆ หรือว่าการอัปเดตใหม่ๆเข้ามาเนี่ย เราอัปเดตมันได้ตลอด เพราะฉะนั้นมันเดี๋ยวมันจะมีรถใหม่ได้ตลอดเวลาครับ เราเห็นหน้าจออย่างเงี้ย แล้วเราเบื่อไอ้เข็มวัดความเร็วเลยเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะแต่งได้ เราอาจจะมีรูป มีรูปแบบ หรือว่าซื้อ skin ได้เหมือนกับเราใช้ส่งสติกเกอร์ไลน์นะครับ
อืม
ในอนาคตโลกทัศน์ใหม่ แล้วก็ต้องปรับตัวสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจยานยนต์ครับ
ค่ะ
ต้องรู้จักเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ